เฮ้ย ฮิมานะอยู่ในหลัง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 อยู่หลังอยู่หลังโอมอะ
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ เฮ้ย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  มันชุบ
เฮ้ยอะไรอะ
มันชุบเองมันชุบตัวเอง มันชุบตัวเอง
ไอ้เหี้ย หมอไม่มีปั่นเลย
เฮ้ยหมอหมอชุบตัวเองได้ไงเออลืมไปเลยว่า ว่ามันชุบตัวเองได้
หมอ เว้ย ไอ้ไอ้นั่นก็ไม่ซ้ำเนาะ อุ้ยหูหูหูห้องน้ำ ห้องน้ำสองตัว
โอ้ยโดนย่างโอ้ย ไม่
นี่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 อีกห้องหนึ่งอยู่อีกห้องหนึ่ง มันวางแล้วมันวางแล้ว เข้าไปเลยกำลังวาง
เฮ้ยโอ้ไม่ทัน
สวย
เออเรียบร้อยเฮ้ย เอ้ามาได้ไงวะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มาจากไหนวะ
ไม่รู้กัน
อ๋อ
<laughs> อ๋อเอาจริงๆมันจะกู้เลยก็ได้ไม่ต้องฆ่าก็ได้มั้ง
เออ
โอเค อ๋อคือกะเอาชัวร์ไว้ก่อนเนี่ย
ไม่ไม่ฟันซ้
ไม่ใช่คนเดียวกันกับไอ้รอบนั้นหรือเปล่าไอ้รอบที่แบบว่ามันมันไม่ซ้ำอ่ะมันยิงไม่ซ้ำอ่ะ สงสัยแบบเป็นปมฝังใจบ้างนะ
ำเป็นตัวฝึกใจ
เอาเรื่องว่ะคาเมล่าเปิดก่อนแล้ว เฮ้ยบุกบุกมาแล้วบุกมาแล้ว
เฮ้ย
มันวิ่งหนีแล้วมันวิ่งหนีแล้ว
บุกไวยังวะ
เดี๋ยวหลบอยู่ในห้องดีกว่ารอให้มันมา เอ้า โอเค ตัวสุดท้าย สวย มันโผล่หัวมาก็หัวแตกกันที <laughs> ยิงรอไว้แล้ว
เออ
<laughs> นี่ไง โผล่มามันโดนพอดีเลย เอ้า รูเจาะรูอะไรยังไงให้แบบมันทะลุเข้าข้ามไม่ได้เนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ งงแจคนเจาะรู เฮ้ยมันเหมือนจะทุบกำแพงด้านซ้ายมาข้างหน้า
Surprise, motherfucker.
เอ้ย
นี่ไงละไอ้สัตว์ surprise
<laughs> ฟรีคิวฟรีคิว
surprise motherfucker อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน surprise
วันนี้เอาไปยิงเลยเนี่ยยังได้อยู่
เอ๊ะบันไดสวย
เอานี่อยู่นี่นี่เองโอ้ <laughs> sorry
มันยิงใครตายวะ
ไม่คือไอ้นี่ไง <laughs> มันยิงใส่โอมา
อ๋อเหรอ
คนสุดท้ายลำดับสุดท้ายทีมเรา
<laughs> ไอเวรเอ้ย
หยุดไม่อยู่ตรงบันไดเมื่อกี้เห็นเจาะตรง ประตู ที่โอมอยู่อ่ะ
อุ้ยโอ้โห
อ๋อ
โอ้โห ลูกซอง
อืม
แจ๋วแหววแจ๋วแหวว
จะขี้
ของยิง
ใจเย็นใจเย็น รอตัวสุดท้าย อยู่อยู่ในเออ่ะไม่อยู่ในเออ่ะโอเค
เย้
โอ้โหเต็มหน้าเลย เฮ้ยมันมันจะระเบิดกำแพงรองด้วยด้านหลังอ่ะ เอา แปะตรงนี้มา ชิบหายแล้ว ถ้าอยู่ในระยะใกล้เอามีดฟันเลยก็ได้ เออยิงยิงยิง
เออ
ไอ้โคตรเอาอะ
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
เชี่ย
สเมิร์ฟสเมิร์ฟคือเหี้ยแล้วก็มึงจะมาเล่น
เอาเฮ้ย
อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
Nice
โอ้
ปัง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 
<laughs> โอเค
เอ้ย nice
โอ้ย